สวัสดีครับอยู่กับพิซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
วันนี้นะครับเราส่งไททันนะครับเป็นตัวโมเดลสองศูนย์สองสามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้นะคะจะเป็น Double Cab Plus นะคะ จี แอล เอส เกียร์ธรรมดาค่ะ
อ่าเป็นสีเงินนะครับนี่สีเงินเลยราคาของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะคะ พิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าลูกค้าใช้เงินรับรถเพียง
สองพัน บาทเท่านั้นเองเพราะลูกค้านะครับเป็นลูกค้าเก่ามิตซูเรานี่เองนะครับ
อืม อ่าก็จะใช้สิทธิ์ครอบครัวมิตซูนะคะ
อ่าราคางวดก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ
โอ้แล้วก็ยังได้การตกแต่งที่สวยเต็มคันแบบนี้เลยค่ะ
ก็ อ่าเดี๋ยวพามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ
การตกแต่งทางด้านหน้ารถนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเป็นไททันสปอร์ตนะคะ เลือกเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ให้ดูโดดเด่นตัดกับตัวรถที่เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ เข้ากันกับกระจังหน้าสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีการตกแต่งเป็นครอบไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็จะมีครอบไฟตัดหมอกนะ จะเป็นเขี้ยวคู่แบบนี้นะคะ เสริมให้ดูโฉบเฉี่ยวนะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ค่ะ ตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นของ อาร์ บี เอส นะคะ ก็จะมีทั้งไฟ daylight แล้วก็มีตกแต่งห่วงแดงนะคะ ก็จะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ
สำหรับด้านข้างนะครับนี่พระเอกเลยก็คือตัวล้อนั่นเองนะครับซึ่งได้เปลี่ยนจากล้อเดิมเนี่ยซึ่งเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นล้อ สิบแปด นิ้วออฟโรดลูกค้าเลือกลายเป็นลายดอกไม้แบบนี้เลยนะครับและยางก็แน่นอนใส่ให้เป็นยาง เอ ที นะครับ สิบแปด เหมือนกันนะไซส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นี่ใส่แล้วหล่อเต็มซุ้มกันไปเลยนะครับและแน่นอนนี่ครับต้องมีซุ้มล้อด้วยนะครับซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านเป็นหมุดแบบนี้เลยนะครับทำให้รถดู ลุยๆดุๆขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และนี่นะครับพวกนี้จะเป็นที่มากับรถอยู่แล้วนะไม่ว่ากระจกมองข้างสีดำบันไดข้างสีดำเราก็ได้มีติดเพิ่มพวกกันสาดข้างให้ทั้งสี่บานให้เลยด้วยนะครับรวมถึงเบ้ามือจับนะติดให้ครบถ้วนนะครับสี่บานเลยนะมีโลโก้เป็นไททันด้วยเป็นสีดำเงาเข้ากับตัวมือจับที่เป็นสีดำด้วยเลย และแน่นอนนะครับนี่สายลุยต้องมีราวหลังคาซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเราติดแบบให้ใช้งานได้จริงนะครับยึดกับตัวน็อตที่มากับรถเลยนะเนี่ยโอ้โหโหนได้แบบ เนี่ยโอ้โหเนี่ยแข็งแรงมาก นะครับนอกจากนี้นี่ลวดลายนี่ให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับเรามีลายลูกค้าเลือกกว่า ยี่สิบ แบบด้วยกัน ซึ่งลูกค้าก็เลือกมาเป็นลายนี้นะครับเป็นลายสาดโคลนมีคำว่าไททันซึ่งจริงๆพวกตัวอักษรพวกนี้ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเองได้ด้วยนะครับเลือกมาเลยอยากใช้ชื่อใครนะใส่เข้าไปเลย แล้วนี่เลยนะครับกับความลุยสุดๆก็ต้องมีตัว roll bar เหล็กใส่เข้าไปด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหแข็งแรงมากๆเลยอะนะแล้วก็ยึดจับกับตัวที่เป็นกระบะ liner ของแท้เข้าไปด้วยโอ้โหพร้อมลุยสุดๆเลยนะครับ
การตกแต่งนะคะก็ให้ทั้งคันจริงๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันเป็นดำเงา แล้วก็มีโลโก้ไททันสีแดงๆนะคะ ให้ดูแบบสปอร์ตรับกันกับของแถมทั้งคันเลย แล้วก็ยังมีตัวนี้ครอบไฟท้ายเป็นดำเงานะคะ ก็เข้าชุดกันทั้งคัน สปอยเลอร์หลังเนี่ยก็จะมากับโรงงานอยู่แล้ว มีกล้องหลังมาพร้อมเลย แล้วก็มีนี่เลยค่ะผ่อนแรงมือเปิดท้ายกระบะนะคะ ก็ทำให้แบบการลงของกระบะค่ะ ก็แบบนุ่มนวลนะคะ แล้วก็แบบง่ายดายสำหรับแบบเด็กหรือว่าผู้หญิงสามารถเปิดท้ายได้ไม่หนักเกินไปค่ะ
สำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะครับรวมถึงพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาด้วยนะครับและตัวนี้เป็นไฮดรอลิกนะก็ขับง่ายนะครับแล้วก็นี่ไฟนะครับก้านไฟปกติเลยนะตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าไฟให้มาเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี มีที่ปรับระดับความสูงต่ำของไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะนะครับที่ปัดน้ำฝนนี้ปกติเลยนะครับส่วนตัวจอของรุ่นนี้ครับเป็นจอทัชสกรีนมาให้แบบนี้เลยก็เล่นได้หมดนะ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้นะครับ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับรวมถึงกล้องมองหลังเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่ขึ้นจอให้แบบนี้ได้เลยด้วยนะครับ แล้วยังมีระบบแอร์นี่มาเป็นออโต้อัตโนมัติกันแบบนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เกียร์ของรุ่นนี้แน่นอนเป็นเกียร์หกเกียร์นะครับแต่การเข้าเกียร์หลังคือการใช้กดยุบลงหรือโยกไปทางเกียร์หนึ่งแบบนี้นี่แค่นี้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับรุ่นนี้ก็ต้องมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวก Twin Diesel หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ทำงานพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดค่ะ
อ่าแน่นอนเรื่องการขับเคลื่อนกำลังรถนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับและข้อดีของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ คันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปส่งลูกค้าให้ถึงที่ก็นัดหมายกันไว้ที่โลตัสศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ
ที่เดิมที่ส่งคันที่แล้วกันเลยนะครับและแน่นอนก็ต้องมีตุ๊กตาเตรียมมาให้ลูกค้าเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมน้องหมีแล้วก็เตรียมรถไปเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันค่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ